สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดี มื้อนี้พี่นุ่นมาอยู่ที่หัวหินจ้า มาพักอยู่โรงแรมวรรณาจ้า ช่วงนี้อากาศก็ฮ้อนอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บ่ถึงกับฮ้อนหลายเท่าเดือนเมษาจ้ะ ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ มื้อนี้ 33 องศา โอ้ มีฝรั่งว่ายน้ำจ้ะทุกคน ห้องพี่นุ่นมันเป็นห้องติดสระว่ายน้ำจ้ะ ห้องก็พออยู่อยู่จ้ะ แต่ว่าอาหารเช้าเพิ่นบ่ค่อยดีเท่าใด บ่ค่อยมัก มันบ่มีหลาย มื้อนี้สีลมๆ จักหน่อย เพราะว่าเขาว่าพายุเข้า อันนี้ก็สิเป็นทางย่างไปอีก ไปจดถนนใหญ่จ้ะ มันก็มีทางลัดให้ ดีอยู่จ้ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เพิ่นก็บ่สูงหลายเติบ โอเคจ้า มื้อนี้เอามาฝากแค่นี้จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า